ทางนี้ สวัสดีครับทางนี้เลย สวัสดีครับดีๆ
สวัสดีค่ะ
เอายัง
เอา
มาเร็วๆมาสวัสดีครับดีๆพูดแรงๆสวัสดีครับหันหน้าไปดูกล้องด้วย
สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาทำอะไรลูก จะมาบอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆวันนี้จะมาบอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับ คนที่ใช้หนังสติ๊กยิงปลานะครับ เคล็ดลับตัวนี้ ผมทดลองดูแล้วนะครับ มันจะดีกว่าที่ลูกหนังสติ๊กเรานะครับ นี่นะครับลูกหนังสติ๊กที่เราซื้อมานะครับ จะเป็นแค่นี้ใช่ไหมครับ แต่เคล็ดลับของผมก็คือ เราจะตัดหัวตัวนี้นะครับ ตัดหัวส่วนตรงนี้ออกนะครับ แล้วเราจะไปเชื่อมใส่เหล็กใหม่นะครับ ต่อเอาเหล็กต่อเข้าไปนะครับ ต่อทำอะไรต่อเพื่อให้ หัวลูกปืนตัวนี้ ลูกหนังสติ๊กตัวนี้ ให้มันหนักขึ้น ให้มันยาวขึ้นแล้วก็แหลมกว่าเดิมนะครับ นี่นะครับ ที่เราซื้อมานี่มันจะเบานะครับหัวจะเบาเวลาเรายิง เรายิงปลามันจะฉลับนะครับ พอมันลงไปโดนน้ำแล้วมันยิงยิงยิงปลาใต้น้ำลึกไม่ได้นะครับ มันจะฉลับออกจากตัวปลานะครับ มันจะไม่มันจะไม่ไม่ถึงปลานะครับแต่ตัวนี้เราเชื่อมเหล็กเข้าไป เชื่อมเหล็กตัวนี้เข้าไปปุ๊บมันจะทำให้หัวหนักขึ้นแล้วก็ทรงตัวดีขึ้น ลูกนี้มันจะลงน้ำ จะทำให้ลงน้ำลึกได้นะครับปลาที่มันอยู่ลึกลงไปหน่อยนะ มันไม่อยู่เหนือน้ำนะครับตัวนี้ เคล็ดลับเคล็ดลับตัวนี้ครับเล็กๆน้อยๆสำหรับ มือใหม่หรือคนที่ใช้อยู่ยังไม่รู้นะครับ อันนี้ก็คือผมทดลองมาแล้วนะครับ ทดลองทำแล้วก็ทดลองยิงแล้วนะครับ ได้ผลจริงๆนะครับ มาเลยเอามาบอกให้เพื่อนๆนะนะฟังนะครับ คนที่ใช้หนังสติ๊กยิงปลาอยู่นะครับ ลูกนี้สั่งมามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ มันเบานะครับเราเสริมหัวเข้าไปให้มันหนักขึ้น ให้มันยิงดีขึ้นนะครับ ตัวนี้ จะยิงปลาได้ผลดีกว่าลูกที่เราสั่งซื้อมาอย่างนี้ครับ ไอตัวตัวนี้นะครับ ตัวตัวนี้ที่มัน ที่เขาแถมมาเป็นลวดอย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ให้เอาออกเลยนะครับ สำหรับผมผมเอาออกนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าเวลาเรายิงไปแล้วมันไปโดนหญ้านะครับ โดนหญ้าแล้วมัน มันจะติดหญ้านะครับ ดึงไปดึงมาอาจทำให้ลูกขาดได้นะครับ ตัวนี้ สำหรับเรายิงหนังสติ๊กนะครับ ปลานิลหรือปลาไซโลขึ้นไปอย่างเงี้ย ถ้ายางเรามัน แข็งหน่อย ทะลุทุกตัวนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าปลามันจะหลุดนะครับ แต่ตัวนี้มันจะไปโดนหญ้านะครับ พวกโดนหญ้าพวกสวะพวก อะไรอยู่ข้างล่างแล้วมันติดนะครับ ติดเวลาเราดึงมามันจะดึงมายากนะครับ อาจทำให้ลูกขาดหรือสายมันขาดได้นะครับ นี้ ส่วนตัวผมนะครับ บางคนเขาจะใช้เป็นเชือกนะครับ แต่ตัวผมจะเป็นสลิงอ่อนนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ตัวที่เกี่ยวลูกนี้เป็นสลิงอ่อนนะครับ จะทำเป็น ห่วงอย่างนี้นะครับ ทำเป็นห่วงอย่างนี้นะครับ แล้วก็เวลาเกี่ยวเราจะเกี่ยวอย่างนี้มันจะใช้ได้ทนกว่าเชือกนะครับ เชือกมันจะ ใช้ไม่ทนนะครับ ตัวนี้ สลิงจะดีกว่านะครับนี่ครับ สลิงอ่อนนะครับ เราไปซื้อมา สลิงอ่อนตัวนี้ไปหาซื้อที่ไหน หาซื้อที่ไทยวัสดุก็ได้ถ้ามีนะครับ แล้วก็ Warehouse Hardware House นะครับ แต่ผมซื้อที่ Hardware House นะครับ ตัวนี้ แต่กี่เมตรไม่รู้นะครับ สามสิบเมตรนะครับ ขนาด หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ ตัวนี้ ที่ Hardware House ของที่บางบ่อนะครับ ผมซื้อมาตัวนี้ สามสิบ เมตร ตัวนี้ประมาณอยู่ที่ เก้าสิบหก บาทนะครับ สลิงอ่อนนะครับ จะเป็นสลิงอ่อนนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวนี้ลูกปืนที่ผมใช้อยู่ก็คือผมจะตัดหัวมันออกเลยครับ ไปเชื่อม เชื่อมเหล็กใหม่นะครับ เชื่อมเหล็กใหม่ ให้มัน หนักขึ้น ให้มันเราก็จะทำให้มันทรงเรียวขึ้นนะครับ เวลายิงปลามันจะได้ผลดีกว่านะครับ อย่างนี้นะครับ ที่เราทำมาแล้วนี่นะครับ ห่วงตัวนี้นะครับ จะเกี่ยวเกี่ยวดีกว่าเชือกนะครับ เชือกก็อาจจะไม่ทนเท่าสลิงนะครับ สลิงอ่อนนะครับ ตัวผมก็มีสองอย่างครับ ตรงนี้เป็นยางแบบ นี้นะครับ แต่ตัวนี้ผมจะเอามาจากถังลวดเชื่อมที่อยู่โรงงานนะครับ เขาจะใส่ลวดเชื่อมถังลวดเชื่อมสองร้อยลิตรมานะครับ ตัวนี้ ก็หายากหน่อยนะครับ ตัวนี้ได้ผลดีนะครับ ยิงปลาไซโลกว่าอย่างนี้ทะลุนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น ยางกลมนะครับห้ามิลแต่จะ อ่อนหน่อยนึงนะครับ อ่อนแต่ยิงปลาประมาณสักโลนึงนี้ไม่ทะลุนะครับ ตัวนี้มันจะอ่อน ผมหาเส้น หกมิลไม่ได้นะครับ อยากตอนนี้อยากได้หกมิล แต่ในร้านเขายังไม่เอามานะครับ มีแต่ห้ามิลนะครับ แต่ก็ยิงดีอยู่ครับ ยิงดีแต่ อาจจะปลาใหญ่อาจจะไม่ทะลุนะครับ แต่ก็อยู่อยู่ครับ แต่ไม่ทะลุนะครับ นี่เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับมือใหม่หรือเพื่อนเพื่อนน้าๆที่ใช้อยู่ แต่ยังไม่รู้นะครับ อาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ลองไปทดลองดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ทดลองดูได้นะครับ ทำมาสัก ลูกสองลูกทำแล้วก็ ไปทดลองยิงดูว่ามันได้ผลดีหรือเปล่า ถ้าได้ผลดีก็ทำนะครับ แต่ส่วนตัวผมนี่คือได้ผลดีนะครับ ผมก็เลยทำนะครับ ก็คือตอนนี้คือตัวนี้จะไม่ใช้แล้วครับ ตัวนี้จะไปตัดหัวออกหมดเลยนะครับ ผมจะไปเชื่อมใส่ใหม่หมดเลยครับ เชื่อมใส่ใหม่หมดเลยนะครับ เนี่ย มันจะยาวขึ้นนะครับ เทียบดูได้นะครับ นี่ครับ เปรียบเทียบดูนะครับ นี่ครับ ที่เราซื้อมานะครับ กับที่เราไปตัดมาตัดทำใหม่นี่ครับ มันจะยาวกว่าเดิมนะครับ หนักกว่าเดิมนะครับ นี่นะครับ เปรียบเทียบดูได้นะครับ นี่นะครับ จะได้ผลดีกว่าทุกตัวเลยนะครับ ตัวนี้ผมทำแต่แบบนี้นะครับ ตัดเชื่อมใหม่หมดเลยนะครับ ใช้เหล็กที่มันมีน้ำหนักหน่อยนะครับ ตัวนี้ ก็คือนี่ครับ แตกต่างมากเลยนะครับ ตัวนี้ ใช้ได้ ถ้าเป็นส่วนตัวผมก็คือได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แต่ตัวนี้ก็สิอาจจะ สักยิงปลาน่าจะสักห้าสิบห้าสิบนะครับ น้ำหนักก็จะไม่เท่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้น้ำหนักก็จะดีกว่านะครับ ที่เราทำมาใหม่นะครับ ฝากเพื่อนๆนะนะเราลองทดลองดูนะครับ ทดลองดูนะครับ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ผมใช้มาอยู่ก็ ยิงปลาตัวนี้ก็ยิงมาอยู่ที่ หลายปีแล้วครับ น่าจะสามปีสองสามปี น่าจะสามปีได้สามปีกว่าแล้วที่ผมใช้มาอยู่นะครับ ตัวนี้ก็คือทดลองดูได้ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ รอกก็คือรอก รอกตัวนี้ผมใช้มาหลายยี่ห้อนะครับ รอกก็จะอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ตัวนี้ผมใช้ของ บี เบส อยู่นะครับ บี เบส ตัวนี้น่าจะเหมาะเหมาะสุดแล้วครับ บี เบส ตัวนี้ ราคาก็จะอยู่ที่ อยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะได้ผลดีกว่าทุกตัวนะครับ ผมเคยใช้มาหลายยี่ห้อแล้วยี่ห้อนี้น่าจะ work กว่าสุดแล้วครับ ตัวนี้ ก็ได้ดีออกได้ดีนะครับ ตัวนี้ ฝากเพื่อนๆนั่นนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาฝากเคล็ดลับเคล็ดเล็กๆน้อยอาจมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ลองไปทดลองทดลองดูได้นะครับ มือใหม่หรือมือเก่าที่ยังไม่รู้ครับ ทดลองดูครับ ผมว่า ฝากเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ส่วนตัวผมก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ผมใช้อยู่ ฝาก ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ